ถ่ายรูปไม่ถ่ายให้
ไม่ถ่ายเราใช้วิดีโอแล้วก็มาแคปเอา
อ๋อ ไม่ใช่จะถามว่าจะถ่ายให้ตรงนี้ไหม
อ๋อจะถ่าย จะถ่ายรูปไหมลูก
แม่ถ่ายเลย
ไม่เอาเซลฟี่ลูกมันชอบเซลฟี่
อืม
นี่ของเรามันก็ขึ้นนี่หน่อยนึง
เออ
ตรงมุม
อ๋อ
มันซ้อนแล้วแต่เราตั้งค่า
อ๋อ อ๋อตั้งค่าได้เหรอ
ได้อันนี้มันเป็น เรียวมีเก้าโปร
มี แอปมีแอปพลิเคชันเหรอ
พลัส ใหม่ ลูก สาธุ ต้องต้องซื้อธูปเทียนเออนะ ป่ะ
เออที่ดอกไม้ไปไหม ขึ้นไปไหม
ต้อง ชุดดอกไม้ต้องไปไหว้ข้างบนใช่ปะไหว้ตรงไหนอะตัวเอง
ขึ้นไปไหม อะไรนะ
ไหว้ตรงไหน
ไหว้ข้างบน
ข้างบนเหรอ
เออ
มาบูชาลูก ซื้อดอกไม้ปะ ตัง มาสามชุดเลยลูก ชุดเดอะสิ
ป้าไม่ต้องนะลูก
อ่าบูชาให้แทนเอาด้วยกันด้วยกันทำบุญด้วยกันเดี๋ยวได้เจอกันอีก
เออ
<laughs> ทำบุญร่วมชาติใส่บาตรร่วมขัน
อ่ะแล้วตัวเองแต่งงานใหม่ไหม
ไม่ไม่ได้แต่ง
เหรอ
อันนั้นพ่อของลูกก็เลิกกันไปแล้วก็ไปกลับไปอยู่ด้วยกันแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ
เออ เออ เอาแต่ว่าไปอยู่ในกลุ่มวัยรุ่นรั้วเดียวกัน
อ่าอยู่ ในที่เดียวกันที่เราเคย
แล้วก็ แล้วเขามีครอบครัวใหม่ไหม
มันก็มีมีเลิกเลิกแล้วสุดท้ายมันก็ไม่มี
อ๋อเหรอ
ตอนนี้ก็แก่อยู่ไปละ
อ๋อแก่แล้วมัน
แล้วก็เลยบ้าน
มันหาที่พึ่ง
บ้านสามหลังอยู่ด้วยกันเออสามหลังคนละหลังละหลัง
เออคนละเลย อ๋อคนละหลัง มัน
คือก็ไม่ได้กลับไปเป็นแฟนกันนะ
มัน มันมันหาที่พึ่ง
ไม่ได้กลับมาเป็นแฟนเป็นอะไรกันแต่เราก็เดี๋ยวลูกไปทำงานที่ไหนก็ไป
เออเหรอเออ แต่ดีนะไปไหน ลูกกี่คนเลยลูกกี่
คนเดียว
เอาคนเดียวเออเนี่ยไปไปไหนเป็นเพื่อน เราบอกจริงนะเราเหงาอะเราพอนัดจะไปไหนเพื่อนก็ติด
แก่มาแล้ว
เออเพื่อนก็ติดลูกติดแฟนติดโน่นติดนี่เบื่อเบื่อ
อืม อืม
ก็เลยเดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยได้ไปไหน
อ่ะ ยังร้อนนะ
อ้าว โอเคไป
มา ไปถือไว้นะถือคนไม่เอาดอกบัว
อ่ะหนูต้องเอาอันนี้รุ่งเรือง
หนูต้องเอาดาวเรืองเพราะ
อันนี้เหรอเออหนูรุ่งเรืองอ่ะ
เพราะแม่ทิพย์แม่ทิพย์ไม่รุ่งเรืองละ
อ่า
<laughs> หมดหมดวะหมดยุคละ
แม่ที่
แม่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 ไม่ ไม่ไม่ต้องการ
แม่แม่รอเวลา
รอเวลา
เรายังกังวลอยู่ว่าถ้าเท่าแม่เราต้องอยู่อีกตั้งสี่สิบปีเว้ย น่าสงสารชีวิต
ไว้ข้างๆนี่เองเผื่อมัน มีที่จับเขาอยู่ทางไหนอ่ะ เขาขึ้นทางไหนทางโน้นเหรอ อ๋อไม่เปลี่ยนรองเท้าเมื่อกี้อ่ะ ลืม
ไม่รองน้ำต้องใส่เจ็บ
ขาใจเจ็บ จะได้มีที่จับ
พระองค์เนี่ยตอนที่ไม่ใส่กงจักรนั่นน่ะสวย
ไปเที่ยวแล้วต้องถ่ายคลิปไม่งั้นมันเหนื่อยนะตัวเอง
อืมอืม
เหนื่อยเพิ่มขึ้นอ่ะ
เออ
แต่ว่าเราก็ต้องทำ เพราะว่า
อืม
ถ้าเรา เราไม่เก็บข้อมูลอย่างเงี้ย
จำไม่ได้
เราก็ไม่ได้
ฉันก็จำไม่ได้เลยไปเที่ยวที่ไหนก็จำไม่ได้แล้วเธอ
แล้วไป เออแล้วก็ไปเที่ยว
เออ
เราไปเที่ยวเฉยๆมันก็ได้แค่สบาย
เออ ใช่
แต่ไม่มีประโยชน์ ว้า
เดี๋ยวพักก่อน
ป่ะนั่งพักหายใจก่อน เมื่อกี้ไม่ทันได้หายใจเลย
เออ
ยังไง ไปไหว้พระ
ในตรงนั้นมัน เราไปวัดแล้วมีเจ้าแม่กวนอิมพันมี เคยเห็นไหม ไปเข้าไปไหม
อ๋อ เราอยากไป
เออไปเดี๋ยวลงจากนี่เราไปได้ใช่ไหมเออไม่
มันก็ไม่ยากแล้วเนาะ ใกล้ย่านนี้ แถวนี้เขาเรียกอะไรนะ
เออ วันนี้เขาเรียกเกาะเขาเรียกวัดพระใหญ่
อ๋อวัดพระใหญ่
อืม
เป็นหาดอะไร
มัน มันอยู่ตรงนี้บางรักบาง
อ๋อบางรัก โอ้ถ้าสวยนะ
บางรักหาดมันอยู่ตรงนี้
โอ้เขาชอบไปอยู่ข้างบนนะเหมือนกับ
อืม
เหมือนกับม่อนแจ่มเนาะ
อืม
แต่นี้เป็นตึกเป็น โอ้
อืม
เสียวอ่ะบางคนเขาชอบอ่ะแต่เรากลัวที่สูงอ่ะ
หลังหลังนั้นนะเป็นบ้านญาติญาติญาติกันไปกินข้าวหลายครั้งหลัง
หลังเดียวนะ
หลังเดียวนะอืม้
โอ สวยไหมข้างบนสวย
สวยสวย มองลงมาเห็นเป็น สามร้อยสามร้อยหกสิบองศา
สุดยอดเลยนะน่ะ สุดยอด มันก็สวยนะสมุย อันนั้นแหลมนิดเดียวนะทีนี้ก็มีคนอยู่เข้าไปอยู่ได้นะ
อืม
แล้วเป็นท่าเรือปลอดภัยใช่ไหมแถวเนี้ย
อืม ตรงนี้เป็นท่าเรือมารีน่า
เป็นท่าเรือเหรอ
เป็นท่าเรือเอกชน
อ๋ออ๋อที่
ส่วนใหญ่เรือยอชต์อะไรจะมาจอดตรงนี้
เหรอ อ๋อท่าเรือเอกชน
ตรงนี้เขาเรียกเชิงมน
เชิงมน
หาดเชิงมนอืม
กว่าจะได้มาโอ้ย
มาก็จะได้มาบ่อยๆ
เออถ้าได้มาแล้วจะได้มาบ่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวพอบาง